สวัสดีครับ วันนี้ผมโอ๊ตจาก Cin Guitars สาขาเดอะพอมนาดรามอินทรานะครับผม วันนี้ผมมีกีตาร์รุ่นที่เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยจากแบรนด์ Maestro นะครับผม เป็นแบรนด์บูติกจากประเทศสิงคโปร์นะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้ Maestro เนี่ยมาแรงมากๆ ขายดีมากล็อตก่อนนี่มาไม่ถึงเดือนนะครับ ไปหมดทั้งหมดประมาณที่สาขาผมประมาณ เจ็ด ตัว ซึ่งวันนี้ที่อยู่ในมือผมเนี่ย ถือว่าเป็นรุ่นที่อยู่ใน Original Series เลย ถือว่าเป็นรุ่นคลาสสิกของ Maestro นะครับ ตัวนี้เห็นหน้าตาลายไม้ให้ดูลายไม้ก่อน โอ้โห ตัวนี้นะครับผม เป็นไม้ Pacific Koa ทั้งตัวนะครับ เป็นไม้ Koa ทั้งตัว แล้วก็คอเนี่ย ใช้เป็นไม้มะฮอกกานีเสริมแรงด้วยคาร์บอนไฟเบอร์นะครับผม ตัวนี้ fingerboard และ bridge เลือกใช้ไม้เป็นไม้ ebony นะครับ ที่สำคัญเลยตัวนี้เนี่ยพอเป็น Original Series ของ Maestro เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันต่างๆที่ Maestro เขาใส่มาเหมือนเป็น Signature ของแบรนด์เขานะครับ ก็อย่างเช่น Soundport นะครับผมตรงนี้ เดี๋ยวผมจะ insert เป็นภาพให้ดูจะได้เห็นชัดๆเลยว่า Soundport เนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็มี Armrest ตรงนี้นะครับทำให้สัมผัสในการเล่นเนี่ยมีความลื่นไหลมากๆ เล่นสบาย ตัวนี้มาในทรง Dreadnought นะครับ หรือว่าในทาง Maestro เนี่ยเขาจะใช้ชื่อทรงว่า Rosetta นะครับ ชื่อรุ่นของเขาก็คือ Rosetta เค โอ SB K นะครับ โห ชื่อรุ่นยาว เค โอ ก็คือเป็นไม้โคอะนะครับ Rosetta คือบอกทรงว่าเป็นทรง Dreadnought ส่วน เอส บี เนี่ยก็คือบอกว่ามี Soundport และมี Bevel Armrest นะครับ ส่วนตัว K ก็คือโคอะนั่นแหละสำหรับสเปคตัวนี้เนี่ยผมบรรยายไปหมดแล้ว ตัวนี้ที่สำคัญนะครับ มาพร้อม hard case หนังนะครับ สีน้ำตาลสวยมากๆ เดี๋ยวไปลองฟังเสียงกัน คลิปนี้ผมมีรีวิวเสียงจากพี่แอนนะครับ พี่แอนเล่นตัวนี้ไว้ให้ ให้ทุกคนไปฟังพร้อมกันครับผม
Four.
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากได้ฟังคลิปรีวิวเสียงจากพี่แอน พี่แอนเล่นไว้ให้ผมฟัง ตอนที่พี่แอนเล่นเนี่ยผมนั่งอยู่ในห้องนี้ด้วยเหมือนกัน <laughs> นั่งฟังพี่แอนเล่นสดๆเลย แล้วผมก็แอบเอามาลองต่อเอง ตัวนี้เนี่ยความรู้สึกส่วนตัวผมเมื่อผมได้ลองจริงๆไม้โคอะเนี่ย มันเป็นไม้ที่ให้เสียงกลางที่พุ่งมากๆ แล้วก็จะมีความ เนื้อจะเยอะๆหน่อย แต่สำหรับ Maestro ทำตัวนี้ออกมาเนี่ย ความรู้สึกผมคือเสียงมันค่อนข้างมีความกลมและมีความละมุนมากๆ เป็นโคอาที่เสียงที่ผมไม่เคยเจอเหมือนกันว่าทำไมมันนุ่มแบบนี้ ตัวนี้นะครับ สินค้าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่สาขาเดอะพอมนาดรามอินทรานะครับ มีแค่หนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้ถามว่าถ้าเหมาะกับผู้เล่นแนวไหนเนี่ย ผมมองว่าค่อนข้าง overall มากๆ คือเล่นได้ทุกแนว ตีคอร์ดร้องเพลงก็ได้เบสที่มีความนุ่ม แล้วก็ได้ย่านเสียงกลางเสียงแหลมที่ชัดจากเนื้อไม้โคอะนะครับ หรือจะเป็นสาย fingerstyle สาย picking เนี่ยผมว่ามันมันเด่นมากๆเลย ยิ่งมันมี sound port เนี่ยเราได้ยินทุกอย่างชัดเหมือนเราใส่ ear monitor เองเลย แต่เสียงมันออกมาจากตัวกีตาร์ ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ Maestro รุ่นนี้นะครับ Original Series นะครับผมชื่อรุ่นว่า Rosetta KO SB K นะครับผมอยู่ที่สาขาเดอะพอมนาดรามอินทรานะครับติดกับห้างแฟชั่นไอแลนด์นะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าผมจะเอาตัวไหนมาให้ทุกคนได้ฟังเสียงกัน วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ